ช่วยด้วยอยู่ดีๆก็มีคนมาส่งลำโพงที่หน้าบ้านของผมและอยู่ดีๆผมก็กลายเป็น Speakerman และผมนั้นยังสามารถกลายเป็น Titan Speakerman ได้อีกด้วยและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อผมจะสามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลยงั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go
You know that I miss you. You stay on my mind, yeah, yeah. Stay wasting my time, uh.
เฮ้
ล้างจานกันตั้งแต่เช้าโอ้ยกินกันไปเยอะไปไหนเนี่ยพี่พี่
ย โชว์ โชว์โชว์ทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ล้างจานอยู่เนี่ยพี่เราต้องเคลียร์กันแล้วเออใครมา
เออ เอาเอาโชว์ออกไปดูดิ
แป๊บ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 เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์
โอเคโอเคไหนใครมากดกิ่ง
ใครมาตั้งแต่เช้าเอออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีครับ
ครับผม
อา พอดีว่านะคะ พัสดุมาส่งค่ะ เป็นของแบบว่ามาจากทางเราน่ะค่ะ แต่ซึ่งจะได้เป็นลำโพงนะคะ
เออ
ลำโพง
โชว์โชว์ไปทำอะไรมาทำไมมีลำโพงเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นการแบบเล่นเกมจากทางเราอะค่ะ
เออ
ยังไงก็ตอนนี้ต้องไปส่งให้คนอื่นด้วย
เนี่ย
งั้นก็สวัสดีนะคะ
อ่ะอ๋ออ๋อ
ครับอ้าว
เอายังไม่ได้ทันยังไม่ทันได้ถามอะไรเลยเอาโชว์
เอา เอา
ไปแล้ว ขึ้นรถผิด
เอาเขาคือรถผิดด้วยเอา
เอาเอา ไปแล้วไป
แล้ว
เอา
แล้วเอาแล้วนี่รถ
อะไรเนี่ยเรายังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยเนี่ย
แล้วแล้วนี่อันนี้อะไรของใครเนี่ยโชว์ของเราเหรอ
ไม่พี่ผมยังไม่เคยไปเล่นเกมอะไรเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่เคย
แล้วผมยังจำได้ว่าผมไม่ได้เล่นเกมอะไรพี่ไปเล่นอะไรหรือเปล่า
ไม่พี่ก็ไม่ได้ไปเล่นอะไรเหมือนกันนะโชว์
อ๋อแล้วใครเป็นคนเล่น
ไม่รู้ไม่คือมันมีไอ้นี้มาหน้าบ้านเราได้ยังไงก่อนเขาส่งผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เออนั่นดิอ่ะนั่นนั่นถือว่าของฟรีแล้วกันเรายกเข้าบ้านก่อนก็ได้
โอเคโอ้โอ้โหอันเบอร์เริ่มเลยโชว์เอ้ยตั้งตรงไหนอะไม่มีที่ตั้งแล้วนะ
เออตั้งไหนดีตั้งนี้
โอ้ยแล้วทีวีอยู่ตรงนี้ลำโพงไม่ตั้งตรงนี้
มันเชื่อมบลูทูธได้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเชื่อมดูก่อนนะชึบอ่ะ
ไหนลองงมงมดูโชว์
อืม
The Bluetooth device is ready to pair.
เออเฮ้ยพี่เชื่อมได้เชื่อมได้
เชื่อมได้เชื่อมได้โอ้โห ready to pair อะไรเงี้ย
เออ นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังเพลงกันดีกว่าพี่
ไปเราไปนั่งฟังเพลงแล้วลำโพงอยู่ข้างหลังเสียงมันจะดีเหรอโชว์
เอาหน่ะพี่ได้เหมือนกันแหละ
โอเค
เปิดเพลงอะไรดี
เอาเพลงอะไรแซบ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 
เปิดเพลงชิวๆแล้วกัน <laughs> เพลงแซ่บแซ่บแซ่บแป๊บหนึ่งพี่ก่อนที่เราจะก่อนที่ผมบอกว่าจะเคลียร์กับพี่คือพี่จะกินเยอะไปไหนเนี่ยพี่อุ้ยลืมปิดน้
เอาเนี่ยเนี่ยโชว์โอ้โหน้ำก็ไม่ปิดเนี่ย
ำคือพี่จะคือพี่จะกินเยอะไปไหนเนี่ยพี่พี่กินจานแบบวันหนึ่งพี่กินจานเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย
ฮะไม่เอาโชว์ก็กินกับพี่ไม่ใช่เหรอเราก็กินด้วยกันตลอดไม่พี่ก็
ไม่ได้กิน ฮะ
เราก็กินด้วยกันตลอดโชว์กินจานใช้ใช้จานเยอะกว่าพี่อีก
ไม่พี่เอาเป็นว่าเราฟังเพลงกันดีกว่าฟังเพลงชิวๆแล้วผมจะนอน
โอเคโอเคแต่แต่ไม่เป็นไรสุดท้ายโชว์ก็เป็นคนล้างอยู่ดีเว้ยพี่ไม่สนหรอก
เออสุดท้ายก็ต้องเป็นผมอะโอเคเปิดเพลงไปโอ้ยพี่เพลงโคตรเพราะเลยโคตรชิล
เออสบายสุดๆเลย
โอ้
โอ้ยตื่นแล้วโชว์
เออใครหยุดเพลงวะเนี่ย
เอ้ยเอ้าโชว์
เอ้าเดี๋ยวตัวอะไรเดี๋ยวพี่เดวพี่ไป
พี่ เอ้ยเอ้ยโชว์เป็นตัวอะไรอ่ะ
ไม่พี่อะเป็นตัวอะไรพี่ไปเอาเอา
เอา เอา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 พี่ก็เป็นตัวอะไรไม่รู้โชว์เราหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
เอา เอาเดี๋ยว
เอา
แล้วลำโพงหายไปไหน
เออเอ้าแล้วลำโพงอ่ะโชว์เฮ้ย
อ่ะแล้วใครกดกิ่งวะเนี่ย
ใครมากดกิ่งอีกแล้วเนี่ยไหนสวัสดีครับโอ้ยโชว์
เดี๋ยว เฮ้ยไอ้
ผมสวยแล้วกด
ยับ
เออ
ฮะ
อะไร
เดี๋ยวอะอะอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำไมผมหน้าตาเหมือนคุณเลยอะ
อ่า
นะทำให้คนเปลี่ยนร่างนี้งั้นมาเรากำลังขาดแคลนคนพอดีเลย
อะ
ตามมา
อะไรอะขาดแคลนคนอะไรอะโชว์เอาตามก็ตาม
ตามอะ เราเราต้องตามเขาใช่ไหม
ทำไมเขาตัวใหญ่กว่าพวกเราเยอะเลยอะโชว์
นี่คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย
ตามมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คุณนี่คุณจะพาเรามาไปไหนเนี่ย
นั่นสิเราเดินมาไกลแล้วนะเนี่ย
อย่างแรกเลยนะนายต้องไปพบหัวหน้าฉันก่อน
หัวหน้า
หัวหน้า
มีหัวหน้าด้วยเหรอ
แล้วเรามาทำงานอะไรเนี่ย
นั่นสิเราเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยโชว์
นั่นดิคุณสรุปพาผมมาทำอะไร
ไปพบหัวหน้าก่อนเนี่ยเข้าไปเนี่ยเขาอยู่ข้างในนั่นแหละ
อ้าว ไหนไหนครับไหนหัวหน้าครับโอ้โชว์
เอ๊ะหน้าหน้าคุณคุณไหม
โอ้
หน้าคุ้นๆนะโชว์ใครเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำคุณได้ผมคุณมาส่งลำโพงบ้านผมเมื่อเช้า
เดี๋ยว ใช่คนที่มาส่งไอ้นั้นน่ะลำโพงอ่ะใช่ไหม
อ๋อเธอจำฉันได้แล้วสินะเอาล่ะนะงั้นฉันขอเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
คุณ
ไอไอ
โทษทีโทษที
ไอนี่ไอ
ลูกน้องโหด
ขอโทษทีขอโทษทีไอ
ไอนี่เบาๆหน่อย
คนที่คนที่เขาบาดเจ็บอยู่น่ะ
อ๋อ
แล้วก็หลับไปเลยแป๊บหนึ่งคุณ
อา
ทำไมลำโพงของคุณทำให้พวกผมกลายเป็นแบบนี้เนี่ย
ใช่
อ๋อ งั้นฉันขอเข้าเรื่องเลยนะเนื่องจากว่าพอดีว่าพวก skibidi toilet น่ะมาโจมตีพวกฉันฉันเลยต้องการตัวช่วยนั่นก็คือพวกเธอสองคนยังไงล่ะฉันน่ะนะเป็นหัวหน้าของพวกเขาเองล่ะ
เฮ้ย
เออแล้วเดี๋ยวพวกผมเกี่ยวอะไรเนี่ย
นี่มันระดับบอสเลย นั่นสิ
โอ้ยคุณเงียบก่อน
โอ้ยนี่ก็เบาๆหน่อย <laughs> อะไรขนาดนั้นน่ะ โอเค
เออคือสรุปผมต้องช่วย
ได้แล้วนะ
แล้วแล้วคนอื่นอ่ะ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยอย่าไปตีน้องใหม่เขาสิอยู่นิ่งเลย
โอ้ย เฮ้ยไอ้ ไอ้ใจเย็นแล้วคนอื่นนี่เขาช่วยไม่ได้เหรอ
เออนั่นสิ
คนอื่นเหรอเขาก็ช่วยได้แหละนะแต่ว่าพวกนายสองคนอะที่ฉันเห็นมาน่ะนะพวกนายสองคนที่แบบรู้สึกแบบเก่งมากเลยแหละนะฉันเลย
เออ
แล้วเราไปทำยัง
ต้องการแรงพวกนายสอง
เรา
ไงให้มัน
คนอะมาช่วย
เราเรายังเพิ่งทะเลาะกันเรื่องล้างจานตอนเช้า
เราไปทำยังไงให้มันเก่ง
สองคนนี้เป็นใครเนี่ย
อยู่เลยโชว์
สองคนเนี้ยเหรอจะเป็นคนที่
เออเออ
เออ
ช่วยพวกเราไงล่ะ
อ๋อเหรอ
ตามต่อเถอะ
ไปไปกลับกลับบ้านไปนอนเถอะครับผมว่าคุณไม่น่าไหวแล้วนะ
<laughs> ไปนอนเถอะเอาเอาแล้วไปจริง
เออเดี๋ยวเลย
เออ
ไม่ห้ามเลยเหรอ
แป๊บหนึ่งคุณก็มีตั้งหนึ่งสองสามสามคนแล้วพวกผมยังเป็นเบบี้อยู่เลยเนี่ย
<laughs> ใช่
อืมฉันไม่รู้สินะ
ผมก็เพิ่งผมก็เพิ่งมาวันพวกคุณอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมคุณตัวใหญ่กว่า
ฮะผมไปซื้อลำโพงมาแล้วลำโพงที่เขาให้เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะผมก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
เอ้า
โอ้โหโอเคโชว์
ไม่แล้วประเด็นคือคุณซื้อลำโพงใช่ไหมพวกผมโดนยัดเยียดเนี่ยอยู่ดีๆก็มีลำโพงมาส่งหน้าบ้าน
ใช่อยู่ดีก็ไปตั้งหน้าบ้านเลยอ่ะ
ไม่พวกคุณได้พวกคุณได้อันเดียวแล้วผ่านสองเปล่าก็เลยตัวเล็ก
เออนั่นสิโชว์
เออเนาะ
มาอืมไม่เป็นฮะ
เอาล่ะนะ
ฮะ
เจ้ากุลเดี๋ยวนายนะพาพวกเขาไปฝึกแล้วนะยังไงก็โชค
ฝึก
ฝึก
ดีแล้วนะ
ฝึกอะไร
เจ้ากุลพาไปเลย
ฝึก
เฮ้ย
มาปาปามามาตามมาตามมา
ฝึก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 อะไร
ฝึกฝึกฝึกอะไรเนี่ย
ฝึกยิงโถส้วม
ยิงโถส้วม
โชว์ วาสนาได้มายิงโถส้วมอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรกันเนี่ย
อ่ะอ่ะไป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 
ตอนผมมาผมก็เหมือนพวกคุณแหละ
ไปไป โอเคนี่คือคุณคุณมาวันไหน
มาเมื่อวาน
มาเมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานหรือเมื่อเช้าอะสักวันนะครับผมจำไม่ได้เลยกัน
<laughs> น่าจะเมื่อวานนะนอนหลับอยู่เนี่ยเมื่อกี้
อ๋อ
ผมจำได้ว่าผมเดินผ่านบ้านหลังหนึ่งอะเสียงดังมากอะได้ทีวีนะได้ได้ลำโพงน่าจะเมื่อเช้าแล้วมั้ง
อ๋อ
โอ้ไหวปะ
ก็ว่า
ตอนตอน
นี่เราไหวไหวปะนี่ไหวปะนี่ไหวปะเนี่ย
ไหวผมไหว
อ๋อนี่นี่คือพวกคุณมาดูกันเหรอ
ตาม
พวกคุณสองคนอ่ะโอ๊ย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 
ตามไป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 
โอ้โอ้
โอ๊ย
เป็นบริการเป็นบริการ
โอ้ยโอ้ยถามถามก็ไม่ได้โชว์
เออทำก็ไม่ได้
อะไรเนี่ย เป็นพวกเดียวกันแท้ๆ
มานี่ไงที่เนี่ยชักโครก
โอเค แล้วคือให้ผมทำไงต่อยอี
ยิงไม่ยิงยิงยิงมันยิงยิงมันยิงมันสิ
ต่อยหรือว่า โอ้อืมโอ้
โอ้
พี่
อืมถ่ายสะดวก
<laughs>
โอ้
ยิงมันยิงมัน
<laughs> อ๋อยิงยิง
ยิงได้ไหม
อ่ะยิงมันแล้วแล้วผมจะอะยังไงเนี่ย
โอเค แล้วไหนปืนอ่ะไหนไหนอาวุธอ่ะ
ไอ้นี่
พี่หรือว่าเราต้องตะโกนอ๋อนึกว่าต้องตะโกนเออไม่เห็นได้เลย
อ๋อ เออ <laughs> เอ้ยนี่ไงปืน ว้าวโชว์ไหนลองนะ
โอเค ไปเริ่มยิง
กระสุนผมไม่มีนะไปขอพวกนี้เองไปขอ
อุ้ย อุ้ย
บริการสองคนเองผมไม่มี
กระสุนก็ไม่มีอีกกระสุนมีจำกัด
กระสุนไม่มีโอเค
ไอ้ยิงยิงยิง
ยิง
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 แค่นี้มันจะทำให้เราได้เก่งขึ้นจริงๆเหรอ
นั่นสิเราแค่ยิงไปยิงมาเองนะมันทำอะไรเราไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตา
คุณ
<laughs>
ฝึกไปอย่าบ่นฝึกไปอย่าบ่น
โอเคโอเคโอเคเอากระสุนหมด
โอเค
โอเคครับ
แล้วพี่
เออกระสุนหมดแล้วอ่ะพี่พี่พี่ drop ให้ผมหน่อยได้ไหมเนี่ย
อีตัวใหญ่เนี่ย
เปิดมา
อ่ะปืนปืนอ่ะอ่ะอันนี้ปืนครับผม
อันนี้ครับผมขอกระสุนนะครับพี่
ขอกระสุนหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่ไม่ให้กระสุนเขาพี่ไม่ให้กระสุนเขาพี่พี่จะเจอให้เขาทำไมอะ
พี่เดียว อ่ะพี่เดียว
ฮะ
ผมรู้แล้วพี่เราจะเก่งขึ้นเราต้องทำยังไง
ต้องทำไง
อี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 นี่แน่
<laughs> มัน มัน
ทำ
นี่แน่
มันจะเก่งขึ้นจริงเหรอโชว์
อ่ะพี่อย่างนั้นมันก็ช่วยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
อย่าคุยอย่าอย่าอย่า
นี่แน่
เฮ้ยส้วม
เข้าไปเนี่ย
นี่แน่นี่แน่
ส้วมแตกส้วมแตกส้วมแตกนั่นไง
อ้าวแต่
ไงพี่ผมเก่งผมเก่งไง
เลย
<laughs> เออพี่
ผมช่วยตีไม่ใช่เหรอ
พี่เชื่อแล้วว่าเก่งอ่ะเอา
อ้าว
ผมช่วยตีไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ว่า
ใช่ใช่พวก
โทษที
เฮ้ยเฮ้ย
นายน่ะ
เออครับ
ตอนเนี้ยนะ
ครับครับ
ตอนนี้ฉันได้ที่กบดานของพวก Skibidi Toilet แล้วนะ ฉันได้ส่งแผนที่ให้เจ้าบิ๊กแล้วงั้นก็เจ้าบิ๊กก็พาพวกนายทุกคนไปเลยแหละนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวคนไหนคือบิ๊กเนี่ย
นั่นสิ <laughs> หน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะ
บิ๊ก เนี่ยครับบิ๊กสองคนเลยตัวใหญ่
บิ๊กบิ๊ก
คนละบิ๊ก
<laughs> เดี๋ยวคนไหนคือคุณบิ๊กแล้วสรุปใครคือบิ๊กเนี่ย
มันตัวเล็ก
นั่นสิคนไหนกันแน่เนี่ย
ใหญ่เหมือนกันนะ
คนคนไหนคือคือคือคุณบิ๊กครับ
คนไหนบิ๊กครับไหนรายงานตัวอ้าว
ผมผมผมไม่ครับ
อ๋อ โอ
อ๋อคุณคนบิ๊ก
้ โอเค
โอเคคุณพามาหน่อยอ่ะเอาแล้วแล้วหัวหน้าคุณหายไปไหนเนี่ย
เอ้า
เอ้า
เอาหาย
มาไวไปไว
ก็ยังอยู่ออฟฟิศก็ยังอยู่บนออฟฟิศ
เออไปไป
เออ
เออ
เอาเป็นว่าทำไมครับคุณบิ๊กต้องเดินตามไปเหรอ
เออเออ
งั้นตามงั้นตามผมมาครับ
โอเคครับ
โอโอเคครับไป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 แล้วคนอื่นต้องตามมาด้วยไหมเนี่ยเอาก็ไปกันหมดเลยนี่หว่า
ไปไป
เออก็ก็ไปกันหมดนี้แหละ
ไปหมดเลย
ไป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 
ขอบายนี้หน่อยแล้วกัน
แล้วเราจะต้องไปไหนกันเนี่ยโชว์
ก็เห็นเขาบอกว่าไปปราบ skibidi toilet
เรายังไม่มีปืนด้วยซ้ำมากระสุนยังไม่ให้เลยเนี่ย
โดบโดบโดบ
เออคุณมี
โดบโดบเสียจะ
มีมีใครมีปืนไหมครับ
เอาจากคุณเลสอะครับ
อ๋ออ๋อนี่ไงพี่เราได้ปืนแล้ว
โอ้เอ้าแล้วไหนปืนอ่ะอ๋อปืนโอ้กระสุนโอ้ my god โอเคโชว์พวกเรา
โอเคไปเราได้ปืนแล้ว
ไล่เทียมทานแล้วตอนนี้พี่ว่า
ไปคุณนำไปเลย
ไปเลย
โอ้ยคุณนี่คุณจะพาเรามาไหนกันเนี่ย
นั่นสิทำไมแถวนี้มันแปลกๆจังเลย
เออมาตามเออตามมาธนาตามมาตามมาตามมาธนา
แถวนี้มันคุ้นๆจังอะ
เออ
นั่นดิ
เว้ยเอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรมันยืนมองหน้าเราเต็มเลยอะโชว์
โอ้
อย่าบอกนะว่านี่คือพวก skibidi เนี่ย
เดี๋ยวมันดักหล่นหน้าประตูด้วย
นั่นสิ
ฟิฟี่ทอยเล
นี่คือพวกเราต้องจัดการหมดนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โหตายตายกี่ตัวเนี่ยโชว์
โอ้โอ้โอ้
นั่นดิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เออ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 
ย
โอ้ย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 อย่า
เออเออ
มาจัดการมาจัดการ
ยิงกันเองอย่ายิงกันเองอย่ายิงกันเองสิ
โอ้ไม่น่า
โอ้ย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 
ตายซะตายซะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอเคตายตายโอ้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 ยอย่ายิง
โอ้ยโอ้ยยิงผมทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
กันเอง
โอเคโอ้ยแป๊บนึงคุณออกมาก่อนคุณออกมาก่อน
ใจเย็นครับคุณใจเย็นโอเคโอเคนี่ยิงตรงนี้ยิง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 
ฮึบฮึบ
โอ้ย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 คุณเต็มไปหมดเลย
นี่ไงโอ้โหเต็ม
โอ้ยโอ้ย
เยอะเยอะ
มันเยอะมากโชว์มันเยอะมาก
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหอืม
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย โอ้ยห้องนี้มีเต็มเลยห้องนี้
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มีเต็มเลย
ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลย
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนเฮ้ยมาโอ้ย
ใครเนี่ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เฮ้ย
โอ้ยพี่ห้องนี้เต็มเลยช่วยผมด้วย
โอเค ไหนตอนนี้โชว์อยู่ไหน
หมดยัง
อยู่ตรงนี้มันตามมา
หมดยัง
โอ้ยโอ้ยโชว์ไหนบอกตามมาเต็มว่าเห็นอยู่ตัวเดียว
เต็มเลย
อืม
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่ไม่ประเด็นคือมันอยู่ในนี้ไง
ไหนโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้ไปไปไปใครจะยิงก็ยิงเลยใครจะยิงก็ยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
พี่
โอ้โห
เขามาช่วยกันหน่อยเว้ย
ยิงดิฆ่ามันดิฆ่ามันดิ
โอ้ยเราไม่น่าเราคิดว่าเราไม่น่าเหมาะจากที่นี่นะ
นั่นสิโอ้ย
ออกมาช่วยกันหน่อย
ทำไมในห้องนี้มันเยอะจังเลยเนี่ย
ใช่ไหมมันเยอะมากเลย
เยอะเกินเยอะเกิน
โอ้
เออนี่แน่
โอเคโอเคตัว
โอเค
หมดแล้ว
สุดท้ายไหนมีห้องอื่นอีกหรือเปล่าอ่ะ
หมดแล้ว นี่มีอีกไหมนะ
ไหนไหนมีอีกไหม
ไหนห้องอื่นเอมันดูเงียบมากเลยนะทุกคน
ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีแล้วนะเออ
มีหกคนด้วย
หัวใครเนี่ยอ่ะ
ในนี้ล่ะโอ้ในนี้เราว่าไม่มีแล้วนะทุกคน
เนี่ยเนี่ย หกคน
เออน่าน่าจะเสร็จแล้วนะ
น่า
หมดแล้วมั้ง
เออผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละ
น่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว
เออเดี๋ยวผมไปเรากลับกันดีกว่า
เนี่ยในนี้มันเงียบกิ๊บเลยไป
ในเวลาพัก
ได้เวลากลับบ้านไปพักแล้ว
เออ โอ้โหเป็น Speakerman ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
โอ้โคตรอยู่ตรงไหนเนี่ยชิบหายเลยอยากกลับเป็นคนเหลือเกิน
นั่นเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
อะไร
อะไร
ตัวอะไรน่ะ
ไหน
เฮ้ย
น่ะเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณผมว่าเดี๋ยวทำไมมันดูแปลกๆจัง
ทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอะโชว์
นั่นสิ
ยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้าด้วย
ยิงมันไม่เข้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเดินมามันเดินมา
ยิงมันไม่เข้าเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บนึงทุก
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
คนผมผมแป๊บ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 ทุกคน
ทำไม
ยิงมันไม่เข้า
ผม
ทำไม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 โชว์ทำไม
ผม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 รู้สึกแปลกๆอ่ะแป๊บนึง
เดี๋ยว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 ทุกคนไอ้นั่นมันก็วิ่งเร็วเหลือเกิน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้
เฮ้ยโชว์
โอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยโชว์
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจัดการเอง
เป็นตัวอะไรไปแล้วอ่ะ ไหนไหนโชว์จัดการโชว์จัดการ
นี่ไง
ยิงยิงมันยิงมัน
นี่ไง
ยิงมันยิงมันเร็ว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  ก่อนที่พวกเราจะตายกันหมด
ผมจัดการเองผมจัดการเองตัวนี้
ก่อนที่พวกเราจะตายกันหมด
เออ
โอ้ยโอ้ย
ยิงยิงยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกน้ำ <laughs> ช่วยด้วย
ผมจัดการตัวนี้เองแล้วผมกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 
ยิงมันสิสิ
เราเราเราก็ช่วยกันยิงสิเฮ้ยนี่ไง
เออ
อ่าเรียบร้อยเย้
ตายแล้ว โอ้เย
ตายแล้ว
เดี๋ยว่
ตายหมดแล้ว
แป๊บนึงแล้วผมจะทำยังไงกับตัวผมดีเนี่ย
เย้เย้เย้
แล้วโชว์จะกลับเป็นตัวปกติยังไงอะ
ไม่สิ นายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย
กลายเป็นอะไรเนี่ยไททันสปีกเกอร์เหรอ
ลองไปถามหัวหน้าดูไหม
เออเออเหรอหัวหน้าเหรอหัวหน้าไม่รู้หายไปไหนแล้วนั่นโอเค
เออ ลองไปถาม ลองกลับไปที่ห้างก่อนห้างร้าง
โอเคงั้นเรากลับกันดีกว่า
ไปเรากลับกันดีกว่าทุกคนโอ้โหแล้วไอ้
โอ้
เลย
ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ตายยากซะด้วย
ไงนะ
หรือว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นบอสมันหรือเปล่า
หรอโอ้นี้เราช่วยกันยิงบอสเลยนะเนี่ย
อ่าใช่ เฮ้ยเข้าอุโมงค์ไงนะเข้าอุโมงค์ไงนะ
เออผมปีนขึ้นไปก็ได้
<laughs> ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอ้คุณ แล้วผมจะ
ว่าไง
อ๋อ
กลับร่างเดิมยังไงดีเนี่ยผมรู้สึกเดินลำบากมากเลย
นั่นสิโช โชจะกลับร่างเดิมได้ยังไงเนี่ย
ลองถามหัวหน้าดูสิ
คุณใครก็ได้สักคนหนึ่งไปเรียกหัวหน้ามาให้ผมหน่อย
ลอง หัวหน้า
หัวหน้าครับหัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้าอยู่วะเนี่ยหรือหนีเที่ยว
เอาเอาหัวหน้าไปไหนแล้วอะ
หัวหน้าอยู่ไหมเนี่ยหรือหนีเที่ยว
คุณคุณไปเรียกผมหน่อยผมติดอยู่หน้าห้างผมเข้าไม่ได้
หัวหน้าครับ
หัวหน้า
หืมมีอะไรเอ่ย
หัวหน้าทำอย่างอยู่ มานี่หน่อยครับ
เนี่ยหัว ลงลงมาดูผลงานหน่อยครับหัวหน้า
อะ ไหนไหน
เฮ้ยเลยคุณรีบออกมาผมเข้าบ้านไม่ได้
ดูเห็นไหมตัวเบอร์เริ่มเลยนะ
โอ้
ได้เห็นไหมหัวหน้าตัวยังใหญ่เลย
ตัวเบอร์เริ่มเลยหัวหน้า
เป็นไงบ้างหัวหน้า
อ๋อฉันเห็นแล้วสินะโอ้แปลว่าอ๋อฉันรู้แล้วเธอน่ะนะอัปเกรดสินะ
เออ อัปเกรดแล้วแล้วผมจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้บ้านยังเข้าไม่ได้เลย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเราน่ะนะมียาอยู่แล้วนะ
อ้าว
เฮ้ยมี
รับไปสิ
เฮ้ยมียาด้วยโชว์
นั่นน่ะรับไปสิ
น้ำเปล่า
เฮ้ย
ไอ้คนนึงล่ะ
โชว์
ผมจะลองกินแล้วนะเออให้ให้เพื่อนผมครับอีกคนนึงอีกคนนึง
เอาไปสิ
ฮะ
น่ะ
ไหนไหนนั่นน่ะอยู่ตรงนั้น
แล้วแต่ผมเป็นตัวปกตินี่นะ
เออเราเรากินเรากินก่อนก็ได้
จะได้กลับเป็นคนเหรอ
ยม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 โอ้โอ้โอ้
แกะไปเลยนะ
โอ้ย
ไหนพี่ลองกินโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์
เอ้ย
หัวหน้าคนหน่อยหัวหน้าหัวหน้าคนหน่อย
เฮ้ยโชว์โชว์กลับเป็นคนปกติแล้ว
ได้เหรอ
เอานะ
อยากได้อยากได้
เอาไปสิ
เอ้ยเย้แป๊บ
เย
อยาก
นึง
ไปไปไป
ได้คนสิ
้
เอ
โอ้ย้แล้วเอาให้ทุกคนเลยเอ้าแล้วทีนี้บริษัทนี้ก็ไม่มี
ย
โอ้ย
Speakerman อีกต่อไป
เออนั่นดิอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เอ้ยเอ้ยคุณเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ใช่
อ่ะ
ว้าว
ทำไมสองคนนั้นไม่กลับเอาเป็นว่าขอบคุณนะครับแล้วผมไปแล้วก่อนนะครับอ่ะคืนปืนด้วย
แล้วสองคนนั้นนะ ไปคืนคืนทุกอย่างไปเอาเป็นว่าเราไม่รู้จักกันนะครับไปโชว์เรากลับบ้านดีกว่า
แล้วผมขึ้นได้ ได้ผมไปแล้ว
เออไปคุณเรากลับบ้านกันดีกว่า
ไปบ๊ายบาย
กลับกลับกลับ
บ๊ายบาย